ครับผม สวัสดีครับ Mee เที่ยวถ่ายรูปนะครับผมวันนี้ผมจะไปทัศนศึกษานะครับ กับลูกชายนะครับผมพอดีที่โรงเรียนเขามีการจัดทัศนศึกษานะครับผมก็เลยจะไปเที่ยวกับลูกชายนะครับต้องขอบอกตามตรงเลยนะครับว่าตั้งแต่เรียนป.1 มานะครับ จนถึง โตถึงขนาดนี้ยังไม่เคยไปเที่ยวกับทางโรงเรียนเลยครับผมก็เลยว่าวันนี้พอดีลูกชายที่โรงเรียนเขาจัดให้ไปเที่ยวไป ดูงานไปทัศนศึกษากันเนี่ยผมก็เลย ขอมาเที่ยวกับลูกชายด้วยนะครับผมก็เหมือนกับว่าได้ทั้งมาเที่ยวด้วยแล้วก็มาดูลูกด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวันนี้เด็กๆจะไปเที่ยวที่ไหนกันนะครับผมไปดูกันนะครับก็จะมีรถทั้งหมด2คันนะครับผม วันนี้ไปหอฝิ่นใช่ไหมครับ
แล้วก็จะไปนั่งรถรางพาเด็กไปเชียงแสน
เชียงแสนไปหอฝิ่น
เก่า
ไปสามเหลี่ยมทองคำนะครับผมครับผม การไปเที่ยวครั้งนี้นะครับผมได้รับความร่วมมือจากเทศบาลนครเชียงรายนะครับเขาก็อำนวยความสะดวกนะครับมีรถมาให้นะครับผมมารับให้รถไปแล้ว เดี๋ยวผมตกรถ
เฮ้ยทุกคนพ่อไม้มาด้วย
นั่งไงนั่งนี้ได้ไหม เด็กๆเที่ยวเลย
พ่อไม้เนี่ยทำอาชีพอะไร
วันนี้เราไปเที่ยวที่ไหนกัน
ไปด้วยเหรอครับ
ไปด้วยครับผม
วันนี้พ่อไม้ตกเดินทาง
วันนี้นะครับเราจะไปเที่ยวที่เชียงแสนกันนะครับผม ขอตบมือหน่อยตบมือหน่อย <laughs> ตบมือหน่อย ครับผมตอนนี้เราก็เริ่มออกเดินทางแล้วนะครับผม จุดแรกที่เราจะไปคืออำเภอเชียงแสนนะครับผม <laughs> ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะเราจะพาเด็กๆไปทัศนศึกษากันที่หอฝิ่นค่ะ
ครับผมหอฝิ่นเชียงแสนนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับ เด็กๆตื่นเต้นกันมากเลยครับผม เก่งมาก
โอเค ถูกต้อง
ผมจะบอกว่าตั้งแต่ผมเรียนหนังสือมานะป.1 ถึงม.3 นะที่โรงเรียนผมไม่เคยได้เที่ยวเลย พอเมื่อก่อนมัน20 30 ปี40 ปีที่แล้วอ่ะมันน่าจะไม่มีเนาะ
รถต้องเรารถเราไม่ได้มีรถเป็นของตัวเองค่ะแต่ว่าเรามีบริการจาก
เทศบาล
หน่วยงานของเราค่ะ
จากหน่วยงานต้นสังกัดนะต้องประมาณ
มันก็เลยง่ายค่ะมันก็แบบไม่ได้ลำบากแต่ก็ต้องจองคิวค่ะว่าต้องลบคิวกันนะใช่ไหมวันนี้ความจริงไอ้ปุ๊กครับเลยนะตอนนี้ ไอ้ปุ๊กออกไปแล้ว นะ
ครับผมคนขับก็ใจดีนะครับเปิดเพลงเด็กให้ด้วยนะครับ <laughs> ก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่าโรงเรียน ที่ลูกเรียนอยู่เป็นโรงเรียนเทศบาลนะครับผมแล้วก็เราได้รับ ทางโรงเรียนก็ได้เหมือนคล้ายๆว่าได้รับความสนับสนุนจากต้นสังกัดก็คือเทศบาลนครเชียงรายนะครับผมก็จะคอย support นะครับว่าพาเด็กไปเที่ยวที่ไหนมีรถรับส่งมีอะไรนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับผมสำหรับใครที่เรียนอยู่โรงเรียนเทศบาลนะครับผมคนขับชื่ออะไรนะครับ
ไก่ครับผม
อ๋อวันนี้เราเดินทางกับ พี่ไก่นะครับผม ผู้ที่มีประสบการณ์ในการขับรถเป็นอย่างดีนะครับผมของเทศบาลนครเชียงรายนะครับผม นี่ครับผม
เพิ่งขับมาเมื่อวานนี้ใช่ไหม
<laughs> ขับเมื่อวานใช่ไหม
เราเล่น
ผมว่าพี่ไก่น่าจะมีความสุขมากนะครับ งานที่เขาทำคือการส่งเด็กๆไปเที่ยวหาความรู้และความสนุก ถึงแม้บางครั้งอาจจะเหนื่อยบ้าง ในงานที่เราทุกคนทำก็เหมือนกัน มันมีทั้งความสุขและความทุกข์ที่เราต้องอดทนทำเพื่อตัวเราหรือคนที่อยู่ข้างหลังเรา แต่ถ้าเราหาสิ่งที่เรารักในงานที่เราทำ มันจะทำให้เรามีความสุขทุกครั้งที่เราทำงาน เหมือนกับวันนี้ที่เราพาเด็กๆมาเที่ยว ที่มีแต่ความสุขและรอยยิ้ม
ครับผมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงพิพิธภัณฑ์หอฝิ่นแล้วนะครับผม เด็กๆเพียบเลยนะครับผม พอเดินทางมาถึงก็ฝนตกพอดีเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่าพิพิธภัณฑ์หอฝิ่นนี้จะสวยขนาดไหนนะครับผมจะบอกว่าผมกำลังมาครั้งแรกนะ ไอ้ที่ครั้งกันก่อนอ่ะผมไปที่บ้านฝิ่นที่มันอยู่ตรงสามเหลี่ยมทองคำนะแต่ว่าไอ้ตรงนี้มันจะเลยเข้ามาอีก แล้วก็ใหญ่โตมากครับหอฝิ่นนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางเข้ามาในพิพิธภัณฑ์หอฝิ่นแล้วนะครับผมต้องบอกว่าโห แค่ทางเข้าก็สวยแล้วอ่ะเด็กๆจะตื่นเต้นมากเลย <laughs> ทั้งผมด้วย โอ้ยตื่นเต้นจังเลย โหอุโมงค์ยาวจริงๆนะครับคือเขาเจาะทะลุถ้ำเลยนะครับผม คือ หอฝิ่นนี้จะอยู่ติดคือข้างหลังเป็นภูเขานะครับผม โอ้สวยงามมากครับ ผมก็เคยมาครั้งแรกเนี่ย เนาะ ไม่ต่างกันเลยเนาะตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นเนาะ บางชั้น <laughs> ครับผมตอนนี้ วิทยากรนะครับกำลังให้ความรู้กับเด็กๆนะครับ ในเรื่องของฝิ่นนะครับว่ามีที่มายังไง อันตรายยังไงแล้วก็มีประโยชน์ยังไงนะครับผม เด็กๆกำลังแยกย้ายเดี๋ยวเราไปโซนอื่นต่อกันนะครับผม ครับผมในส่วนนี้ก็จะเป็นเหมือน โรงฉายภาพยนตร์นะครับผมก็จะบอกเรื่องราวของ ต่างๆของฝิ่นนะครับผม เด็กๆก็เงียบกันนะครับ <laughs> เรามาดูกันนะครับ
และเศษฝิ่น นับแต่นั้นมาชีวิตของชาวเขาในเขตเชียงรายก็เปลี่ยนไป
ครับผม เมื่อกี้ในส่วนที่เราดูเกี่ยวกับวีดิทัศน์หรือว่าภาพยนตร์เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับเราก็จะไปในอีกส่วนหนึ่งนะครับผม
ต่อมาการใช้ฝิ่นปรุงยาได้แพร่ขยายเข้าสู่ภาคเหนือและเหนือ จึงมีหัตถกรรมโบราณหลาย หลายชิ้นเป็นภาพของกระป๋องฝิ่นฝาเป็นภูมิฝาชื่อจักรยานก้านเป็นยาที่เชื่อกันว่ามีสรรพคุณรักษาโรคได้ครบ
คุณครูก็จะให้เด็กเดินช้าๆนะครับผม เพราะว่า ถ้าไม่มีการควบคุมเด็กนะครับ ให้เด็กเดินเร็ว เด็กก็จะไม่สนใจนะครับผม ก็จะวิ่งเล่นกันนะครับ เราก็เลยให้เดินช้าๆเพื่ออ่านไปด้วยครับ ดู อ่านข้อความอ่านอะไรแล้วก็ดูในสิ่งที่มีความรู้ไปด้วยนะครับผม โซนนี้ก็จะจำลองนะครับผม จำลอง เรือขนฝิ่นนะครับผม ครับผมที่เราเห็นเรือเมื่อกี้นะครับ มันก็จะเป็นเหมือนการจำลองนะครับ เส้นทางการเดินทางของฝิ่นนะครับ ตั้งแต่ใส่ในเรือมานะครับผม จากอังกฤษนะครับผมจนมาถึงประเทศจีนนะครับผม คือเอา ที่รู้ๆกันนะครับ ประเทศที่โดนในเรื่องของฝิ่นที่หนักที่สุดนะครับ ก็คือน่าจะเป็นประเทศจีนนะครับผม ถึงขั้นที่ว่าแบบ ประเทศแทบจะล่มเลยนะครับ เพราะฝิ่นนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็เข้ามาถึงในส่วนของจำลองของประเทศจีนแล้วนะครับผม เขาทำดีมากเลยนะ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่มากครับ <laughs> สุดๆเลย ครับผมสำหรับในส่วนนี้นะครับก็คือในส่วนของประเทศไทยแล้วนะครับผม มันก็จะบอกประมาณว่าฝิ่นเดินทางมานะครับผมตั้งแต่จีนมานะครับฝรั่งเศสกับอังกฤษนะครับผมพามาก็ตั้งแต่จีนเข้ามาแล้วก็ตอนนี้ฝิ่นเข้ามาถึงในประเทศไทยนะครับผม ซึ่งเขาก็จำลองได้สวยงามมากนะครับผมโอ้ดูครับ ในส่วนที่เป็นของประเทศไทยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงห้องที่เป็นโทษของยาเสพติดนะครับผมก็คือโทษของฝิ่นนะครับผมจะมีคนลูกคนติดคุกคนที่บ้าคลั่งนะครับคนที่ อาการสมองเสียสตินะครับผม คนที่เสียสติที่เกิดจากฝิ่นนะครับผมเด็กๆก็รู้สึกว่าจะชื่นชอบมากเลยครับผมเพราะมันมีข้างล่างนะครับผม มันมีข้างล่างที่แบบดูแล้วแบบน่าตกใจนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็เที่ยวชมพิพิธภัณฑ์หอฝิ่นนะครับจนครบแล้วนะครับผมแล้วตอนนี้เราก็ครบทุกห้องแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็มาถึงทางออกแล้วนะครับผม เด็กๆก็ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวเด็กๆนะครับผมเพื่อเดินทางออกจากพิพิธภัณฑ์หอฝิ่นนะครับผม ตอนนี้เราก็จะมากินข้าวเที่ยงกันนะครับ <laughs> วันนี้แม่ห่ออะไรมาให้นะ
อะไรไก่ทอด
ไก่ทอดใช่ไหม โอเค
โอ้โหมันมีเยอะกว่าหน่อไม้อีกมีเนื้อเยอะมาก
เหรอ
มันมีแก่มันมีแต่หนัง
ครับผมตอนนี้เราทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเด็กๆก็ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ สามเหลี่ยมทองคำนะครับตรงวัดใหญ่นะครับผมถ้าฝนไม่ตกนะครับเราจะได้แวะนะครับแล้วก็ไปนั่งรถรางที่เชียงแสนด้วยนะครับแต่ถ้าฝนตกนะครับก็ต้องพาเด็กๆกลับที่จังหวัดเชียงรายเลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเดินทางกันต่อนะครับ ครับผมตอนนี้รถรางทั้งสองคันนะครับมารับเด็กๆแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถรางกันนะครับขี่เที่ยวรอบเมืองเชียงแสนกันนะครับผมกับเด็กๆนะครับผมโรงเรียนท8นะครับ อยากไปยัง
อยากไปแล้วค่ะ
<laughs> ครับผมตอนนี้เราก็เดินทางกลับมาถึงโรงเรียนเทศบาล 8 เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ต้องบอกว่าไปทัศนศึกษาวันนี้นะครับถือว่าสนุกมากนะครับผมเด็กๆได้สนุกกันทุกคนเลยนะครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณโรงเรียนเทศบาล 8 ด้วยนะครับผมแล้วก็ สำหรับรถนะครับบริการนะครับก็คือเทศบาลนครเชียงรายนะครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผมคุณครูของโรงเรียนเทศบาล 8 ด้วยนะครับที่ดูแลเด็กเป็นอย่างดีนะครับผมทั้งให้ความรู้นะครับผมแล้วก็คอยดูแลความปลอดภัยของเด็กทุกคนเลยนะครับผมครับผมต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามดูนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ Mee เที่ยวถ่ายรูปนะครับขอตัวลาก่อนนะครับและเราไว้เจอกันคราวหน้านะครับว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนต่อนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม